ดีจ้ะเพื่อนๆวันนี้ฝนตก พายุเข้าเนาะ มาพาทำอาหารง่ายๆเมนูง่ายๆ ผัดมะระ ผัดมะระจีน ช่วงนี้ยิ่งไม่อยาก กินอาหารจีนอยู่ กระเทียมก็ยังใช้กระเทียมจีนเลย แต่ก็ว่าของจีนไม่ดี ขั้นแรกใส่น้ำมันลงไปก่อน ตามด้วยหมู หมูสามชั้นเมื่อวานนี้ทำเมี่ยงหมูกินแล้วมันเหลือเนาะ เจียวก่อนเจียวเหลืองๆก่อนเนาะ ขอเวลาสักครู่นะจ๊ะนี่จ้ะหมูเริ่มเหลืองแล้ว น้ำมันเยอะไปหน่อยจะตักทิ้งซะหน่อยเนาะ อันนี้ใส่ไปก่อน กระเทียม กระเทียมที่จิทุบไว้เจียวไอ้นี่ไว้ แปะไว้อะ ยิบบ้านยายพินจะเรียกแปะกระเทียมนะทุบทุบแล้วก็สับให้ละเอียดอะ หลานยายพินเรียกแปะกระเทียมจ้ะ กระเทียมที่แปะไว้เจียวเลยจ้ะ แปะกระเทียม หลานยายพินจะชอบมากเลยการแปะกระเทียมเนี่ย เทียมสับ ไม่บอกหรอกว่าเมนูอะไรอะ ลุ้นกันไปนะจ๊ะ บอกแล้วเพื่อนๆก็ไม่เล้าใจอีก เมนูง่ายๆแต่อร่อยบอกเลย หมูนี่มันเป็นหมูต้มนะ เมื่อวานยายพินทำเมี่ยงกินแล้วมันเหลือจ้ะ ยายพินเจ้าของที่เหลือๆแหละมาทำกับข้าวอ่ะอันนี้มะระก็กินเหลือไว้มะระซื้อมาเยอะไง ซื้อมาตั้งลูกนึง ลูกใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยครึ่งโลกว่า กินเหลือ มาเดี๋ยวขอหมูลงก่อนเนาะ หมูกับกระเทียมเจียวลงก่อนนะจ๊ะ ถือโทรศัพท์มือหนึ่งถ่ายเอาลงไม่ได้จ้ะหลังจากเอาหมูลงแล้วก็นี่เลยจ้ะ ไข่เป็ด ไม่บอกหรอกว่าเมนูอะไร เบาแก๊สไว้ถึงว่าทำไมไฟไม่สะดุ้งเลย ไข่ไม่สะดุ้งต้องทำไข่ให้ไข่ยุ่ยี่ไข่สะดุ้งอะจ้ะ เศษกระเทียมไหม้หน่อยจะต้องเอาออกไม่น่ากิน ไข่สุกแล้วนะจ๊ะตามด้วยนี้เลยจ้ะ มะระเมื่อคืนกินเหลือไว้ ไม่ต้องขยำน้ำเกลือนะหั่นเฉยๆจ้ะ ตามด้วยน้ำปลานิดหน่อย ซีอิ๊วขาวนิดหน่อย ไม่ต้องมากเดี๋ยวจะเค็ม น้ำมันหอยนิดหน่อย อ้ายน้ำมันหอยไม่ต้องใส่มากเกินไปจ้ะถ้าใส่มากเกินไปแล้วจะทำให้สีไม่สวยจ้ะ อืมรสดี อ้าวไม่จ้ะลงหรือไงเนี่ยฝนตกชื้นหมดเลย นี่จ้ะแค่นี้พอละ เดี๋ยวเติมน้ำนิดหน่อยเนาะ เติมน้ำนิดหน่อย แห้งไป เยอะไปสักหน่อยละน้ำ แค่นี้แหละจ้ะเรียบร้อย น้ำเยอะไปนิดนะจ๊ะ เป็นแม่ครัวต้องอดทนร้อนก็ต้องทนเพื่อความสวยงามของอาหาร แค่นี้แหละเสร็จแล้ว เดี๋ยวพี่ชิมก่อนเนาะ เค็มพอดีใช้ได้ ธรรมดานะผัดแค่นี้พอแล้วจ้ะสุกแค่สลดสลดแต่อันนี้ แฟนยายพินกับยายพินฟันไม่ดีอ่ะเคี่ยวหน่อยให้ให้นุ่มนิดนึงเนาะ แค่นี้นะจ๊ะตักใส่จานได้จ้ะพร้อมเสิร์ฟ ตักใส่จานก่อนนะจ๊ะ นี่จ้ะพอตักใส่จานเรียบร้อยก็โรยด้วยนี่เลยจ้ะเนี่ย ที่เราเตรียมไว้เนี่ย ร่วงเสียดายเก็บเลยเนาะ หมูเหลืองๆกระเทียมเหลืองๆ นี่จ้ะผัดมะระ ผัดมะระจีนแสนอร่อยของยายพิน ขอชิมหมูก่อนนะจ๊ะ ทำเองกินเองไม่บาป อ๋อน่ากินมากอืมหมูกรอบๆอืมกระเทียมเจียว หอมมากจ้ะ เสร็จละ อร่อย หมูมันจะเค็มนิดๆเพราะเมื่อวานตอนที่ยายพิน นึ่งยายพินเอาเกลือทาก่อนจ้ะ ยังไงก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะจ๊ะกินข้าวแล้วเดี๋ยวจะเตรียมออกนาฝนหยุดละ